สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณยายอะไรนะ คุณยายเมืองสุพรรณนะ วันตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ก็เวลา 5:30ก็เป็นภารกิจที่เราต้อง รักษาสุขภาพมาเดินออกกำลังกายอีกนะคะ หลังจากปฏิบัติงานที่โรงเรียนเสร็จแล้วตอน 4 โมง 4:30ก็กลับมา ดูสมาชิกก่อนว่ามีใครบ้าง สวัสดีคุณมด เหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผอ.ปุยกับรองแนน และก็ลืมไม่ได้ก็คือ
ไป
โอเค ของเรานะคะ ตอนนี้ก็เดินมาได้สักประมาณพันกว่าก้าวนะคะ
ไกลๆอ่ะเราไม่ได้ถ่ายมา
ดูข้างหลังบรรยากาศเป็นไงสวยไหม สวยไหมคะ
สวยมากเลย
โบกมือหน่อย ทักทายเพื่อนๆหน่อย ทักทายใคร
แก้ว
ผอ.เปมิกา ทักทายใครอีก
ผอน้ำ
ผอ.น้ำนะใครอีกคน
ผอแก้ว
ผอ.แก้วนะพร้อมเลยดูตอนนี้ครูมดนำหน้าไปแล้ว เส้นทางนี้ครูมดไม่เคยเดินมาก่อนเลย ดูนะ
ลุงตาสิทธิ์
คุณตาสิทธิ์ก็มาเหรอคะมาท่านดูเส้นทางนี้สวยงามมาก สะอาด
นี่ไงของพิมพ์ก็ฟ้า
ด้านขวามือของเราก็ เมืองโบราณอู่ทอง นะคะ อันนี้เขาเรียกเป็นถนนเลียบภูเขา นะคะ ก็จะมีแต่คนรักสุขภาพ มาออกกำลังกายกัน
ไปไกลๆก็เห็นมาก
ค่ะ โอเค อ่ะเอาวันนี้แค่นี้แหละนะ แล้วก็พบกับทริปต่อไป วันข้างหน้า บายคุณมด แม่ไม่พูด